สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ เกดก็มางานลอยกระทงที่เบดเวิลด์ค่ะ เขาบอกว่าเขาจัดในธีมงานวัดค่ะ เฮ้ย มีส้มตำด้วยมีไม่นั่ง
បើបានសិនបានចូលមួយបានត តាមធំ មួយ
ซื้อบัตรซื้ออะไรไหมคะ
ซื้อครับซื้อเบียร์ซื้ออาหารแล้วก็นั่งทานได้ฟรี
อันนี้คือร้านมาขายฟรีนะคะ เขาให้ขายฟรี3 วันเลยค่ะ 25 26 27 ปกติแล้วลอยกระทงทุกปีฝนจะต้องตก ไม่รู้ปีนี้จะตกหรือเปล่าค่ะ เขาก็มีสอยดาวด้วยค่ะ แต่ว่า
ไม่ทันต้องมาล้วงกันละ
หมดแล้ว อ้าว จักรยานยังอยู่อยู่เลย
หมดยังครับหมดยัง
ยังพักเบรกก่อนเบรกก่อนนะคะ
ยังเหรอ อ๋อพักเบรกเหรอ
เบรกก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเติมอันนี้ก่อนเพราะหมดแล้วใช่ไหม
อดเลยเขาเบรกอยู่น่ะ สอยดาวขายดีมาก คนรอเยอะแยะเลยค่ะ เขารอรางวัลนี่ สวัสดีค่ะ ไปดูที่ลอยกระทงกัน
มันหมดเลยนี่หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไม่
ตรงนี้ค่ะ เป็นจุดลอยกระทงของเขา โอ้ยเขาทำกระทงไว้ตรงกลางนั้นด้วยอ่ะ น่ารักดีค่ะโอ้ยแล้วเขาก็มีรองเท้าขายด้วยนะ ที่นี่เขาจัดในธีมของงานวัดอะค่ะ อันนี้เกดชอบกิน มีส้มตำด้วย โรแมนติก จัดงานปุ๊กปิ๊กน่ารักดีค่ะ แต่ว่าปีหน้าน่าจะใหญ่กว่านี้ค่ะ เขาบอก อันนั้น ร้าน เมื่อกี้อะค่ะ เกดอยู่ที่เบดเวิลด์ค่ะ ตอนนี้เกดอยู่ที่โซน3ค่ะ ที่นี่คือเบียร์ซิตี้ปอยเปตโซน3ค่ะ เขาอะจัดงานลอยกระทงแบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวเกดจะพาไปดูในงานค่ะ ที่นี่อะค่ะ เขาก็มีกระทงจำหน่ายด้วยนะคะ ในราคาย่อมเยาเท่าไหร่นะคะ
50 บาท
50 บาท อุ้ยเสียงแจ๋วมากต้องอุดหนุนละ
ไม่หน่อย
เขาจัดงานคือทุกงานของที่นี่อะค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก แกชอบตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นถนนคนเดิน อุ๊ยเดินเร็วไปไหมคะ อยากเห็นไหมว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ถนนนี้สวยจังเลยค่ะ เขาอะจะลอยกระทงกันตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูจุดลอยกระทงเขาดีกว่า เขาลอยกระทงกันตรงนี้ สวัสดีค่ะแนะนำงานลอยกระทงหน่อย
สวัสดีครับ เชิญครับตรงนู้นท่าลอยกระทงของเรานะครับ ของแกรนไดมอนด์เบียร์ซิตี้ปอยเปตของเรานะครับ
แล้ว
วันนี้ถ้ายังว่างอยู่มากันได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีคู่มาหาคู่ที่นี่ครับผม
สีมันเกิดไง
เอาเกิดวันไหน เกิดวันเสาร์สีม่วง
มีไหมมี
อันละ 50อันละ50 บาท
อันละ50 บาท
เขาอะจะลอยกันเที่ยงคืนแต่ว่าเดี๋ยวเกดลอยเลยดีกว่า
คุณที่เรา ปรารถนาดีนะฮะแล้วก็ทั้งคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการที่นี่กันตลอดทั้งปีเลยนะฮะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับ
โอเค
ไปลอยกระทงกัน
ความ อุดหนุนจุนเจือนะครับแล้วก็มาร่วมรับประทานอาหารของเราทั้งปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วเราจัดที่ไหนคะพี่สิงห์
ปีที่แล้วเราจัดที่แกรนด์ไดมอนด์นะครับตรงนู้น
มาลอย
หลัง
เลยนะ
กระทงกันครับ
ตลาด
ใช่ครับโอ้ยงานนั้นก็ยิ่งใหญ่มากนะครับเรามีคอนเสิร์ตเยอะแยะ
แกนโท งานนั้นยิ่งใหญ่มาก
อธิษฐานก่อนนะ
โอเคนะครับ
จุดไหมแล้วไม่จุดอ่ะ
เริ่มยังพี่
เริ่มยัง
ไม่มีอะไรจุด
มี
ไม่ต้องจุดหรอก
นู่นอยู่กับพี่คิว
มาเลยครับตอนนี้น่าจะเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ
อยู่กับพี่คิว
วันนี้นะครับขอเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับมาร่วมลอยกระทงนะครับเปิดพิธีการลอย6 5 4 3 2 1 0เย้ยินดีต้อนรับเทศกาลลอยกระทง
อย่างเป็นทางการ
เป็นทางการ ทำ 1 ทุ่ม 39 นาทีพอดีนะฮะ
เลขมงคลมากๆ
ครับผมบัดนี้นะครับเราก็เปิดเป็นพิธีการแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ร่วมลอยกระทงด้วยกันได้ที่นี่นะครับนู่นเลยนะครับเรามีท่าน้ำ
ท่าน้ำนะคะก็ยังไงก็ระวังด้วยนะคะระวังลื่น
นะครับ จ้า
แล้วก็มองพระจันทร์สิคะสวยมากพี่สิงห์ตอนนี้
จ้า
ไม่มองแต่จะ
ครับ
กลม
ผมมองโคมไฟนะ
จุดไฟแล้วค่ะ
มีเจ้าป่า
เจ้าป่าขอเชิญครับ
เกดนะคะไม่ได้ลอยกระทงตั้งหลายปีแล้วอ่ะรู้สึกมีความสุขจังเลยปีนี้ได้ลอยกระทง
รับนี้นะชิวๆกันฟังกันก่อนแล้วกันนะครับผม
ปะ
แน่นอนนะครับค่ำคืนนี้จะเจอกับคอนเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ ลอยกระทงปีนี้มีความสุขมากได้ลอยกระทงด้วยอ่ะ แล้วมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ตลาดน้ำพุไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะ แต่ว่าจะพยายามไปให้ได้ค่ะ พี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาที่เบียร์ซิตี้ของเรานะคะแห่งนี้อุ๊ยใส่แว่นก่อนแดดแรงมาก น้ำเนี่ยเรามีเพียงพอเลยนะคะท่าน้ำยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับคนขแมร์นะคะ คนอินโด คนจีนแล้วก็ชาวไทยทุกท่านนะคะเบียร์ซิตี้ฝากตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ยเสียดายจังเลยค่ะเกดอะมีเวลาน้อยไม่งั้นเกดอะจะอยู่ ทั้งคืนเลยจนกว่าเขาจะเลิกงาน แต่ว่าเกดต้องไปที่อื่นต่อ โอ้ยเหนื่อยจัง ที่นี่ค่ะ เวลามีเทศกาลอย่างสงกรานต์ลอยกระทงปีใหม่อะค่ะรถจะติดแบบนี้เลย รถติดเป็นกิโลเลยนะคะ มหาชนเยอะมากค่ะ วันนี้ค่ะวันลอยกระทงอะค่ะ ที่แม็กขับเขาก็จัดงาน Max World Festival ครั้งแรกในปอยเปตค่ะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตค่ะ ก็ซื้อเบียร์เพื่อเข้างานค่ะ คนเยอะแยะเลยข้างในคนก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดพาไปตลาดน้ำพุ ดูสิคนเยอะมากเลย โน่นค่ะเวทีคอนเสิร์ตงานเขาเริ่มตั้งแต่6 โมงแล้วค่ะ ถึงตี 1:30โน่นออกไปตลาดน้ำพุดีกว่า โน่นบิ๊กซีค่ะ คนเยอะแยะเลยตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินไปตลาดน้ำพุ ขี่มอไซค์ก็ไปไม่ได้ ต้องเดินอย่างเดียวค่ะ บอกเลย เทศกาลนะคะ ที่นี่ต้องเดินอย่างเดียวค่ะ คนเยอะมาก เขาก็มีกระทงขาย เพราะว่าที่ตลาดน้ำพุเขาก็มีงานลอยกระทงค่ะ เดี๋ยวเก็บเขาข้ามถนนตรงนี้เลย เฮ้ยจะข้ามได้ไหมข้ามได้ไหมได้รถติดขนาดนี้ คนเยอะแยะเลย ที่ตลาดน้ำพุค่ะเขาก็จัดงานข้างในโน่น อุ้ย เกดเดินข้ามรั้วเขาเลยได้ไหม อยากเข้าไป ของกินน่ากินมาก คนก็เยอะ ของก็เยอะ ปลาหมึกน่ากินมากเลยค่ะ ลูกชิ้น เดี๋ยวเกดซื้อลูกชิ้นไปกินดีกว่า น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว น่ากินจัง มาแล้วค่ะ คนเยอะเลยร้านนี้ เขาทำร้านน่ากิน เขาจัดของน่ากินมาก ฮัลโหล มีคนทักทาย โอ้ยแล้วเขาก็ซื้อมานั่งกินกันตรงนี้ค่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้นางสาวลินลี่เขาประกวดนางนพมาศเดี๋ยวเกดไปดูหน่อยดีกว่าค่ะ คนเยอะมาก โอ้ยอยากกินน่ะ ขนมจีน อุ้ยนี่เกดหิวหรือเปล่าเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีคนมาเขาลูบผมด้วยอ่ะ ว้าวนี่ ทุกคนร้านแมงทอดมันขายดีมาก นี่อะไรคะปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็น่ากิน น้ำ เขากินน้ำอะไรกันน่ะน่ากินจังเลย น่ารักดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆน่ารักจัง ทาโกยากิค่ะ คนเยอะเลยค่ะ
รางวัลชนะเลิศใน
เวทีอยู่ไหนเนี่ย
คว้าเงินรางวัล
ไปดูนางสาวลิลลี่ก่อนนะ
สายสะพายพร้อมด้วยรางวัล ขวัญใจด้านนู้นนะครับ ให้น้องฤทธิ์ได้สื่อสาร
ของกินเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าไปดูนางสาวลิลลี่ก่อน
กับพี่น้องบองประโอนเป็นภาษากัมพูชาครับต้อนรับ
วันนี้จะประกวดชนะหรือเปล่า
ប្រវាន
คนเยอะมากเลยค่ะ เขากินหมูกระทะกันอยู่อ่ะ
សូមស្វាគមន៍ មកកាន់ កម្មវិធីការប្រកួតបវរកញ្ញា នพមាស 2023ដោយកម្មវិធីបវរ កញ្ញាបាន រៀបចំឡើង
โอ้ยคนดูเขา คนที่เขากำลังดูประกวดอยู่อ่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ
នៅក្នុង សារាត្រី កំពូលនៃទីក្រុងប៉ោយប៉ែតខេត្តបន្ទាយមានជ័យផងដែរបាទសូមសម្លេងហោឲ្យខ្លាំងខ្លាំងមួយមកបាទបាទអរគុណច្រើនជាដំបូងនេះដែរខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបសួរដល់ទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាគណៈកម្មការ ក៏ដូចជាភ្ញៀវ កិត្តិយស
แล้วผู้เข้าประกวดเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยไปแอบถ่ายหน่อยได้ไหม
ដែល មកទស្សនា នៅក្នុងរាត្រី នេះយ៉ាងច្រើនកកផងដែរខ្ញុំបាទឈ្មោះ យឹងកំផលិត គឺជាបេក្ខភាពរងលំដាប់លេខ4ក្នុងការប្រកួតនំសៅអរញ្ញវ៉ៃសៃ2023ផងដែរនៅឯប្រទេសថៃហើយខ្ញុំក៏សូមអរគុណទៅដល់ពីតងនិងពី
อ้อมไปตรงไหนนะ
ก่อนเราจะเข้าสู่การประกวดนะครับน้องฤทธิ์เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการประกวดครั้งนี้นะครับ ให้น้องฤทธิ์ได้กล่าวขอบคุณเป็นทั้งภาษาไทยและภาษากัมพูชาครับ
นางสาวลิลลี่ใช่ค่ะ
បាទក្នុងកម្មវិធីនេះ ដែរក៏ សូមអរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភ នៅក្នុង កម្មវិធី
ได้ค่ะ สักครู่สักครู่
Check in ហើយក៏ដល់អរគុណទៅដល់ Nana Restaurant
เบอร์1เบอร์ 2เบอร์ 3 เบอร์8แล้วมาเชียร์เบอร์8เหรอ
ហើយក៏ សូមអរគុណទៅដល់ Here Boy អរញ្ញខា ថៅ ហើយ ជាបន្តក៏ សូមអរគុណ ទៅដល់ ហាងសម្អាង Beauty Plus ហើយសម្រាប់ผู้สนับสนุนនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងដែល
พี่เชียร์เบอร์ 3นะ
sponsor រួមមានដូចជា Mix Club ខា Monster ហេពីអភិភព គ្រឿងសមុទ្រ
น้องเขาก็เชียร์เบอร์ 8
បាទ
ค่ะนะคะก็เมื่อกี้นะคะก็เป็นภาษากัมพูชาแล้วนะคะขอเป็นภาษาไทยบ้างค่ะ
เบอร์ 8จ้ะ
นะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนการประกวดนางนพมาศปอยเปต
สวัสดีค่ะ
2023 นะคะ ผู้สนับส หลักในการประกวดค่ะ ตลาดน้ำพุนะคะ ขอขอบคุณ
ជា ពានរង្វាន់ និង ឈីមួយផងដែរ
เกดนะคะจะต้องรีบไปทำงานตรงโน้นเกดก็เลยอยู่เชียร์นะสาวลิลลี่ไม่ได้เลยค่ะ
ហើយ សម្រាប់ បេក្ខនារី ដែល ទទួលបាន ចំណាត់ថ្នាក់លេខ 5 នោះទទួល បានចំនួនទឹកប្រាក់ 1500បាតក៏ដូចជា ពានរង្វាន់ និង ឈីមួយ ផងដែរហើយ ខាង ដើមពិធីក៏ពានរង្វាន់បាទ អរគុណ ជាដល់ លោកដែរសម្រាប់
ที่นี่ เขาลอยกระทงกันตรงนั้นค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ยเดี๋ยวนะคะทุกคนเกดกำลังหลงทาง
ពុកម៉ែ បងប្អូនទស្សនិកជន ដែល ស្រឡាញ់ និងគាំទ្រ បេក្ខនារី រូបណាអាច ទិញផ្កានេះទៅ ជូន បេក្ខនារី ដែលយើងស្រឡាញ់ ចូលចិត្តបាន
ปกติเขาอะจะลอยกระทงกันตรงน้ำพุ แล้วน้ำพุอยู่ตรงไหน เขากำลังทุบตลาดเพื่อที่จะทำใหม่ค่ะ
បេក្ខនារី ណា ដែលបាន ចំនួន ផ្កា ច្រើនជាងគេទទួល បាន រង្វាន់ ប៉ុស្តិ៍ ឡវនៅ ក្នុងរាត្រីនេះផងដែ រហើយ កាន់តែ ពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះ។
แล้วน้ำพุอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเกดหาน้ำพุก่อน พูนั้นนะคะจุดจากแม็กขับค่ะแม็กขับเขามีคอนเสิร์ต อ๋อปีนี้เขาไม่ได้ให้ลอยมั้งคะเพราะว่าปกติเขาต้องลอยกระทงกันตรงนี้ค่ะ เขาก็คงไปลอยกันที่ต้นสนนะคะสำหรับคลิปลอยกระทงของเกดที่ปอยเปตคลิปนี้นะคะเกดก็คงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะที่ตลาดน้ำพุน่ะ เอา โค้กมวย ในที่สุดก็มาซื้อค่ะโค้กไม่ได้กินโค้กนานแล้ว โอ้ยน่ากินมากเลยอะค่ะน้ำลายไหลมากเลย เกดก็จะกินลูกชิ้นร้านนั้นที่เกดบอกว่าน่ากินนี่ลูกชิ้น โอ้ยหิวอ่ะ น่ากินมากเลยไม้10 บาทเนาะ